สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องต้นไม้สายลมนะครับ วันนี้ผม มีโอกาสดีนะครับ พาทุกคนมาเที่ยวชมสะพานแขวนร่วมใจนะครับ โอเคนะครับ ทุกคนผมพาทุกคนมาถึงตรงบริเวณสะพานแล้วนะฮะ รอบๆก็จะมีที่จอดรถนะครับ แล้วก็จะมีแม่ค้าขายของนะฮะบริเวณตรงนี้รอบๆนะฮะแต่ช่วงนี้เย็นแล้วนะครับ ก็แม่ค้าพ่อค้าน่าจะกลับกันแล้วนะฮะ นะครับ จะมีบริเวณที่จอดรถเยอะเลย มีร้านกาแฟเล็กๆอยู่ร้านหนึ่งด้านนู้นปิดไปแล้วนะครับเพราะเย็นแล้วนะฮะ ก็ นี่ครับทุกคนนี่คือสะพาน นะครับจำกัดความสูงที่2 เมตรครึ่งนะฮะ สะพานแขวนเชื่อมใจนะครับ สร้างเมื่อพ.ศ. 2560 ก็จะได้บรรยากาศแบบนี้เลยนะฮะ นะครับ แผ่นของสะพานจะเป็นแผ่นเหล็กนะฮะ แล้วก็ที่มันขึ้นชื่อว่าสะพานแขวนเพราะว่าใช้ นะครับ ใช้เหมือน สลิงตัวใหญ่ตัวนี้นะครับขึงอยู่นะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ สะพานแขวนเชื่อมใจนะครับ เชื่อมใจก็คือ ระหว่างสองฝั่งนะฝั่งนู้นกับฝั่งนี้นะฮะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยจะสัญจร กันไปมาก็โดยทางเรือนะครับ แต่พอมีสะพานขึ้นมามันก็มีความสะดวกสบายขึ้นนะครับ จุดตรงที่ผมพาเดินมาตรงนี้ก็คือ จะเป็นส่วนของการแขวนนะครับด้วยสลิงนะครับ เห็นไหมฮะ แขวนด้วยเชือกแขวนด้วยเหล็กสลิงตรงนี้นะครับ แขวนไปด้านบนนะครับ แขวนไปด้านบนนะฮะทุกคน นะครับ เขาถึงได้ชื่อว่าเป็นสะพานแขวนนั่นเองนะครับ มอเตอร์ไซค์ขับผ่านได้นะครับ แต่รถยนต์ไม่ได้นะฮะถ้าเกิน2 ตันนะครับ นะครับ ด้วยความที่เป็นแผ่นเหล็กนะฮะเวลารถวิ่งผ่านก็จะมีเสียงดังนิดนึงนะครับ มีทางเข้ากับทางออกนะฮะ จุดตรงนี้นะครับ น่ารักมากเลยนะครับก็ สามารถให้คู่รักนะครับนะฮะมา เขาจะมีขายตัวนี้ฮะมันก็เราก็นำเองก็ได้นะครับแล้วก็สลักชื่อนะครับ นะฮะแล้วก็มาแขวนไว้ตรงนี้นะครับ นะฮะก็หมายความว่าเป็นเหมือนพยานรักนะฮะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เลิกกัน ก็ มาถอดสลักตรงนี้ได้นะฮะ <laughs> เดี๋ยว นี่ชื่ออะไรน้องพิงกับพี่อะไรอะ เขียนไม่ชัดนะฮะเซอร์หรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ ซีหรืออะไรสักอย่างนะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นกุญแจนะครับที่ นักท่องเที่ยวเขามา เขียนชื่อแล้วก็สลักกันไว้นะฮะเป็นเหมือนกับ คู่รักนะครับที่มา เที่ยวชมสะพานแห่งนี้นะครับแล้วก็มีการสลักชื่อไว้ที่กุญแจนะครับ แล้วก็เอามาแขวนไว้ตรงราวตรงนี้นะฮะ นะครับ นี่เห็นไหมฮะ ป้อมกระบี่บางกรวยนะครับ นะฮะอันนี้ทำใหญ่เลยนะฮะคล้องไว้กับกุญแจไว้นะครับ ป้อมกระบี่นะครับบางกรวยนะครับ อันนี้น่ารักมากทุกคน เห็นไหมฮะ เป็นหัวใจสองดวงสีแดงนะครับ โอ้อันนี้เดี๋ยวนะให้ดูอันนี้เก๋มากเห็นไหม นะครับ ตรงจุดบริเวณตรงนี้ก็จะเป็น จุดที่เราสามารถมองลงไปข้างล่างแล้วก็นะฮะสวยงามมากนะครับ ซึ่งน้ำเนี่ย เหมือนกับลดระดับลงไปพอสมควรนะฮะ จริงๆน้ำข้างล่างใสนะทุกคนนะครับ เห็นไหมครับ ผมไม่แน่ใจความสูงระดับตรงนี้เท่าไหร่นะครับกี่เมตรนะฮะแต่ว่าลึกพอสมควรนะครับ นะฮะสะพานแขวนตรงนี้ก็จะอยู่บริเวณเขตของอำเภอดอยสะเก็ดนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับนะฮะ ตอนนี้ผมมาช่วงเย็นนะฮะบรรยากาศที่ สบายๆนะครับไม่ร้อนนะฮะนะครับ กุญแจนะครับ กุญแจพยานรักนะครับทุกคนนะฮะ เวลาใครจะมาเที่ยวตรงนี้ก็อย่าลืมพกกุญแจมาด้วยนะครับแล้วก็ สลักชื่อนะครับเรากับแฟนนะฮะแล้วก็มาล็อกกันไว้ตรงนี้หรือเพื่อนก็ได้นะครับแล้วก็มาล็อกกุญแจไว้ตรงนี้นะฮะเป็นสัญลักษณ์ว่าครั้งหนึ่งเราเคยมาที่นี่นะครับแล้วก็ เหมือนกับว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรฮะ เป็นคู่รักนะครับที่ว่า มาสร้างพยาน เหมือนกับพยานรักไว้ตรงนี้นะฮะก็คือว่าเราล็อกกุญแจหัวใจกันไว้ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ นะครับ วันนี้มีโอกาสดีก็เลยว่าพาทุกคนมาเที่ยวชมนะครับ มีเรือลำหนึ่งแล่นมาครับ นู่นฮะ สวยเลยนะครับ แล้วสมัยก่อนก็ ใช้เรือกันนะครับ ข้ามไปมานะฮะ แต่ว่าพอสร้างสะพานขึ้นก็เหมือนได้อำนวยความสะดวกนะครับ ก็สะพานนี้รับน้ำหนักได้ที่ 2 ตันนะครับ เพราะฉะนั้นรถกระบะได้นะครับขับผ่านไปมาสัญจรไปมาได้เลยนะครับ วันนี้ก็เลยพาทุกคนมารีวิวให้ทุกคนเห็นความ สวยงามนะครับ ความสวยงามของบริเวณเขื่อนแล้วก็ โดยบริเวณโดยรอบนะครับ ที่มีความสวยงามนะฮะแล้วก็ ความ เขาเรียกว่าอะไรนะฮะความประทับใจนะฮะของ สะพานแขวนแห่งนี้นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นสถานที่ ท่องเที่ยวนะครับ อีกสถานที่หนึ่งของเขตอำเภอดอยสะเก็ดนั่นเองนะครับเวลามาเชียงใหม่ก็ลองแวะมาเก็บภาพสวยๆที่นี่ได้นะครับทุกคนนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่แวะมาติดตามชมนะครับ เพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็ฝากกดติดตามด้วยนะฮะ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าผมพาไปไหนบ้างนะครับ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมครับผม เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ